Now is your time, so prove yourself and rise, rise, make them remember.
คนที่ต้องการจะช่วยสนับสนุนช่องผม ก็สามารถโดเนทได้ทาง Wallet นะครับ ก็โดเนทกันคนละบาทสองบาทก็ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอนะครับ ก็ไปดูคลิปกันได้แล้ว เอาล่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม NightBH คนเดิม กับเกม Kimetsu no yaiba fangame fan-made ดิ เออ มันต้องเรียกว่า fan-made เนาะ ก็สร้างโดยคุณจู จูเฮลซิโอสักอย่างนี่แหละ ก็เนี่ย ชื่อเห็นปะตรงเนี้ยเลย Demon Slayer Fan Made by แล้วก็ชื่อเขา อ่ะ ก็ไปดูกันเลย อ่ะ ทางด้านในเกมก็จะเป็นประมาณนี้ อุ้ย ตกหน่อย พอดีว่าผมเปิด เอฟเฟกต์เปิดอะไรสุดหมด มันก็เลยแบบสุดจ้า สุดจ้าเลยเห็นไหม นี่คือเอฟเฟกต์สูงสุดของเกมนะ ที่ปรับได้ นี่หน้าตัวละครเรา ก็หมามันหอนแล้ว ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่ครึ่งอะนะ นั่งอัดคลิป อ่ะ เพราะหน้าเกมสามารถปรับคุณภาพได้ ปรับภาษา อ่ะ ปรับโล อ่ะ เกมก็จะกลายเป็นแบบนี้ทันทีเลย <laughs> มีเสียงนกบอกด้วย อ่ะ ก็ไปหานี่ดีกว่า ทางด้านของเจ้าอสูร นี่ อันนี้ผมก็คลิปนี้ผมก็จะมารีวิว gameplay ให้ดูนะครับ ก็สลับ อ่า คลิปสอนโหลดผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ โอเค ไปกันดีกว่า มา ซึบ เอ้า มันหายไปไหนแล้ววะ โดนแดดเผาตายไปแล้วเหรอ หึ เสียงเกม โอเค เร็วเร็วเร็ว ก็ทางด้านของไอเกม Kimetsu no yaiba นี้ก็ไม่ได้มีแค่ทางด้านของทันจิโร่นะครับ ก็มันมีตัวหนึ่งเป็นอีกแอป อีก อ่า มันสร้างเป็นคนละแอปเลย ก็อีก อ่า แอปหนึ่งมันก็จะเป็นในนี้ทางด้านของเซนิสึ ฟิง นี่ทีเดียวตาย ก็อันนี้เป็นของอ่าทางด้านของอะไรนะ ทันจิโร่ ก็เดี๋ยวผมจะทำอีกอันหนึ่งก็คือทางด้านของเซอิสึด้วยเช่นกัน แต่ว่ายัง ไม่ใช่ตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวทำให้ อ่าฮะ ก็ทางด้านของตัวดีนี่ก็คือการกิ้ง ก็จะกิ้งได้ ส่วนตัวนี้ก็กระโดดเห็นปะที่เป็นรูปชี้ขึ้นอ่ะ แล้วก็หมัดธรรมดาก็เป็นการฟัน ก็ถ้าจะฆ่าอสูรด้วยการฟันธรรมดาก็ฆ่าได้ ต้องฟันรัวๆหน่อย ส่วนหมัดสีแดงก็คือการใช้ skill ที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้ ก็เป็นการพุ่งเข้าไปฟันของทันจิโร่นะ ของทันจิโร่เป็นการพุ่งเข้าไปฟันก็ ทีเดียวตาย แต่ว่าหลอดเลือดสีขาวๆด้านล่างมันจะลด ถ้าหลอดเลือดข้างข้างล่างอ่ะมันลดหมดก็เราก็จะตายห่านั่นเอง ก็ไปอะไรเนี่ยหมู่บ้านมีหมู่บ้านด้วยฮะ ไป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  เกมนี้มันก็ สร้างออกมาก็ถือว่าดีอยู่นะ แต่ว่ามันยังไม่ค่อยมีอะไรมาก มีแค่แบบอสูร เราก็แค่แบบฆ่าอสูรตัวหนึ่งแล้วก็ เดินไปฆ่าอีกตัวหนึ่ง แล้วก็เดินฆ่าเดินไปฆ่าอีกตัวหนึ่งเรื่อยๆอย่างนี้ นี่คือ gameplay ของมันนะครับ ก็ ก็ประมาณนี้ ก็จะมีเช้า มีกลางวัน มีเช้า มีระบบระบบเวลา เออ เฮ้ย มันหายไปไหนวะ เครื่องหมายอย่าบอกว่าอยู่ในหมู่บ้านอะ ที่แคบอย่างนี้ไม่อยากเข้าเลย สู้ยาก เฮ้ย เอาจริงดิ อุ้ย เจอแล้ว โถ ตกใจหมดไอเวนเอ้ย สะดุ้งเลย คนกำลังเล่นเกมตอนตีสี่ เล่นมือถือกองมันก็ไปตอนคืนแล้วแบบตัวขาววิ่งมา โอ้โห สะดุ้งขี้แทบแตก อือหือ ท่านผู้ชม ขี้แทบพุ่งเลย ไปไปไป แถมนี้ก็บ้านร้างชัดหมู่บ้านร้าง อีกแล้ว อย่าบอกอยู่หมู่บ้านอีกแล้วอะ อย่าพุ่งเข้ามาแบบเมื่อกี้นะเว้ย ขนลุกแล้วเนี่ย นี่คือกลัวเลยนะเนี่ย อ๋อ มันอยู่บนหลังคานู่น ขึ้นไปทำห่าอะไรบนนั้นมาลงมา Hello I'm here เห็นกูไหมเนี่ย Hello เอ้ย มันเห็นแล้ว ฟันฟัน เออ นั่นแหละ โอ้ย ไปเกิดที่อื่นนอกจากหมู่บ้านได้ไหม ไม่เหลือ skill แล้วจ้า ต้องฟันธรรมดาแล้วแหละ ที่เดิม พูดเป็นเล่น ลงมา เห็นไหมเนี่ย เอ้ย มึงบั๊กไปเกิดอะไรข้างบนนั้นวะ เฮ้ย มันเห็นแล้ว มันเห็นแล้ว ฟัน ฟัน เออ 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 ตาย นี่คือการฟันธรรมดานะครับ ก็ฟันหลายทีหน่อย อุ้ย สยองเลย ไม่น่ามาดอะไรตอนนี้เลย แล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องมาเกิดในหมู่บ้าน เกิดบนหลังคาด้วย โอ้โห เจริญพรญาติโยม มา ฟันอีกสักตัวหนึ่งแล้วก็จบคลิปกันเลยดีกว่า ฟึบ ฟึบ อ่า ดึบ โอ้ย ไกลนะเนี่ย เนี่ย มันก็จะเกมเพลย์ประมาณนี้ครับ ก็จะเดินไกลหน่อย วิ่งไกลหน่อย ใกล้ถึงแล้ว อีกนิดนึง อีกนิดนึง เร็ว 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 ช้าว่ะ เอ้ย เฮ้ย ไกลจังวะ <laughs> ก็ไกลไปนะบางทีอะ เริ่มเช้าแล้วจ้า มันตอนนี้เลยจะตีห้าแล้วจ้า อืม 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 ตายไปซะ ไอ้อสูร อืม โอเค ฟ้า พระอาทิตย์ขึ้นมาดีเลย ก็ทางด้านของเกมนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ อ่า ขอบคุณที่รับชมครับ บาย